สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวตัวละครตัวใหม่นะครับ ชื่อว่าอ่าดีย่านะครับทุกคนครับหรือว่าตีเซียนะทุกคนเออเราเรียกว่าตีเซียนะครับ ตาม
谁出的钱多
ภาคจีนกับภาคญี่ปุ่นนะอืม
就给谁办事。
ตัวละครตัวนี้นะครับก็พูดกันง่ายๆเลยนะ skill หนึ่งนะครับทุกคนครับก็จะเป็นการวางวงนะครับ แล้วก็เป็นดอกเปลี้ยนะครับในวงรัศมีนะครับ พอๆกันกับ skill ของอาเบโดนะพี่บอกเลยว่าอยู่ประมาณ skill อาเบโดนะครับอยู่ข้างในก็จะมีดอกเบี้ยขึ้นมานะครับ แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะมาช้านิดนึงนะครับเอ่อมี internal cooldown ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้า วินะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจะมาจริงๆประมาณราวๆสามวิต่อหนึ่งครั้งนะครับโดยที่ skill มันอยู่ได้ สิบสอง วินะครับทุกคนครับตัววงนี้จะอยู่ได้ สิบสอง วิ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันก็จะได้ประมาณ สามสี่ ทีนะครับต่อการกด skill หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเรา เอ่ออยู่ในวงนะครับเราก็จะกด skill ได้อย่างนี้อีกทีนึงครับมันไม่ใช่อยู่ในวงหรอกมันมันเป็นตัวที่กด skill E ได้ซ้อนกันสองครั้งคล้ายๆกับตัวของดีลุกครับทุกคนครับเนี่ยพอกดหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยมันจะกดได้อีกหนึ่งครั้งครับเนี่ยเราออกมานอกวงก็ยังกดได้นะทุกคนนะมันก็จะเป็นการย้ายวงนั่นเองนะครับเออก็จะมี damage นิดหน่อยนะสองท่านี้นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ย damage จะเบานิดนึงนะครับสำหรับเอ่อตัว ซี ศูนย์ damage จะอยู่ราวๆแบบประมาณสองในสามของ damage ของดอกเบี้ยนาฮิดะนะทุกคนนะแล้วก็ถ้าเป็น ซี หนึ่ง เนี่ยก็จะดอกเบี้ยจะแรงเท่ากับนาฮิดะ ซี ศูนย์ นะครับก็ถือว่า ค่อนข้างไม่ได้มี damage ครับไม่ได้มี damage แล้วก็เวลามันจุดไฟเนี่ยไฟก็บางด้วยเออไฟไม่ได้หนาครับเอาน้ำตีทีเดียวก็คือล้างไปแล้วนะทุกคนนะมันถูกออกแบบมาไว้ให้ใช้ปิด combo นะคือมันปิดหลังจากสายฟ้าของไรเดนอีกทีหนึ่งด้วยนะครับพี่บอกเลยว่าเอาไปกับไรเดนน่ะ มันแย่งทำ combo เลยครับเออเพราะฉะนั้นนี่บางคนเขาก็เลยเล่นแบบ อี เอ็ม นะมันก็ พอได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันมาช้ามันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับทุกคนครับบอกไว้ก่อนนะอืมส่วนความพิเศษก็คือนะครับทุกคนครับเวลาเรากดวางวงนะทุกคนนะปุ๊บแบบนี้นะครับมันจะมีความสามารถนะครับเหมือนกันกับตัวของ skill E ของยูโกฮากิเลยนะครับทุกคนครับเออโล่ดาบของยูโกฮากินะซึ่งมันจะช่วยนะครับในการซับ damage นะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ป้องกันการกระเด็นนะครับหรือว่ามี hyper armor เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออ เหมือนกันเลยล่ะเหมือนกันเลยแหละกับของ skill ของยูโกฮากินะทุกคนนะ แต่ว่าตัวตีเซียเนี่ยจะมี passive พิเศษนะครับทุกคนครับก็คือพรสวรรค์ตรงนี้นะซึ่งภายในเก้าวิหลังจากเราวาง skill ไปใหม่เนี่ยตัวของตีเซียเนี่ยจะมีเกราะทองครับเราเรียกว่าเกราะทองนะทุกคนนะซึ่งจะทำให้เขาสามารถป้องกันการกระเด็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็คือแบบเหมือนกับ ulti ของไรเดนเลยนะอยู่เก้าวินะครับทุกคนครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็จะบ่นว่าตัวเกาะทองอ่ะมันอยู่ได้แค่เก้าวิครับทุกคนครับต่อให้เราเปลี่ยนนะครับใส่ดาบรี skill นะครับซึ่งอันก็คืออันที่พี่ถืออยู่เนี่ยมันก็ยังแบบ มันก็ยังไม่ได้เกาะทองอยู่ดีครับแล้วก็ถ้าวางวงอย่างเงี้ยเออแค่วงเปล่าๆถ้าไม่มีเกาะทองเนี่ยมันก็กันกระเด็นไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งพี่บอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเกาะ Hyper Armor มันไม่ได้โดนวางแผนนะครับให้มาเล่น แบบตัวละครวางวงตัวเดียวแล้วมันใช้ได้เลยนะครับเออมันไม่ใช่เกาะแบบเกาะหนาแบบเกาะชงลี่ไงทุกคนเออมันเป็นเกาะซับ damage นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้หลายๆตัวซ้อนกันนะนะ ซึ่งพี่ก็เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับมันก็จะมีตัวที่สามารถซับกันได้เนี่ย ก็จะมีตัวของยูโกฮากินะครับตัวของจีนนะครับตัวของเป่ยโถอะไรเงี้ยพวกนี้มาวงมาซ้อนกันได้อยู่แล้วนะครับหรือถ้าตัว ดี พี เอส หลายๆตัวนะครับอย่างเช่นอูเต๋าอะไรเงี้ยเซียวอะไรเงี้ยซึ่งพวกเนี้ย มันมี Hyper Armor ในในตอนที่มัน active อยู่แล้วนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมาซ้อนกับวงของตีเซียจริงๆแล้วมันก็คือยืนป้องกันการกระเด็นได้อยู่แล้วนะเออแต่ว่าข้อเสียก็คือนะครับ โล่มันคือโล่ซับมันไม่ใช่โล่จริงใช่ไหมทุกคนเวลาตีเนี่ยมันก็ยังมีเลือดลดอยู่บ้างครับแล้วก็ของตีเซียเนี่ยมันจะแตกต่างจากของยูโกฮากิเนี่ยอีกนิดนึงครับเพราะว่า
记住你了，
ของตีเซียนะครับเวลา
来我家做客吧。
มันซับแล้วนะครับทุกคนครับเลือดมันอ่ามาลดที่ตีเซียแทนครับในขณะที่ยูโกฮากิเนี่ยเวลามันซับแล้ว มันยูโกฮากิเลือดมันไม่ลดเนาะเออ มันก็เลยมีข้อเสียตรงนี้นะครับแต่ว่าตีเซียเนี่ยก็จะมี passive นะครับทุกคนในหกวิแรกนะครับที่เรากดวางวงนะทุกคนนะเออในการซับ damage เนี่ย หกวิแรกตีเซียจะโดนเบามากครับก็คือมันลดความเสียหายจากการอ่าซับไปเนี่ยอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตีเซียเนี่ยมีความสามารถพิเศษคือเวลาเลือดลดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลือดมันจะเด้งกลับขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะอึดพอสมควรครับเออยิ่งบางคนเขาเล่นสายเลือดเยอะเนี่ยมันก็จะอึดมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องแบบ อ่าซับแล้วเลือดมาลดที่ตีเซียได้เลยนะครับทีนี้ความแตกต่างของ อ่า skill วงของตีเซียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาตัววางวงนะครับของเวอ่าของยูโกฮากิเนี่ย หรือว่าซิงชิวนะครับเออพี่เรียกยูโกฮากิหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าพี่หมายถึงตัวไหนนะเออของยูซิงชิวเนี่ย มันจะไม่ซับ damage combo นะครับทุกคนครับหมายความว่าพวก overload นะครับไอ้พวกที่เป็น fix damage นะ overload นะครับดอกแตก Hyper Bloom นะครับ หรือว่าไฟฟ้าช็อตอะไรเงี้ย swirl อะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะไม่ซับเพราะฉะนั้นเวลามันโดนนะครับมันโดนแบบแมงป่องสยองขวัญกับนกอ่ะมันโดน Hyper Bloom ทีเดียวนี่ก็คือยูโกฮากิมันก็ตายอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันไม่ซับ damage combo นะเพราะมันโดนทีละหมื่นห้าเนาะแต่อย่างของตีเซียครับของตีเซียมันซับ damage อ่า combo ด้วยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเจอโล่ซับนะครับผสมกันเข้าไปไปตีแมงป่องพี่บอกเลยว่า เลือดแทบไม่ลดครับทุกคนครับแทบไม่ลดเลยนะเออเราใช้แบบพวก prototype นะครับ ไอ้พวกหนังสือ prototype หรือว่า buff
记住你了，来我家做客吧。
อ่าใช้ ulti แล้วเลือดเด้งอะไรเงี้ยคือก็เอาอยู่เลยนะในการตีแมงป่องสยองขวัญครับพี่บอกเลยนะมันใช้ได้ดีมากครับ ส่วน ulti นะครับทุกคนครับจะเป็นเวลากดไปแล้วเนี่ยตีเซียจะตีเองอัตโนมัติแบบนี้นะทุกคนนะเออมันจะตีแบบรัวๆไปเลยนะครับแล้วถ้าเรากด นะครับโจมตีได้ให้ถูกจังหวะตอนที่ตีเซียต่อยนะครับตีเซียก็จะต่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะทุกคนนะถ้ากดได้ดี perfect เลยนะครับ ในหนึ่ง ulti อ่าของ ซี ศูนย์ เนี่ยจะกดได้ทั้งหมดคือ สิบเอ็ด ครั้งนะทุกคนนะตีเซียจะตี สิบ ครั้งนะครับแล้วก็กระโดดถีบอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าเรากดได้ไม่ดีนะครับมันก็จะตีประมาณ เจ็ด ครั้งมันก็หลุดละนะ ทีนี้เนี่ยเวลาอยู่ใน ulti นะครับเราก็สามารถ cancel animation โดยการกดกระโดดออกมาได้นะเออจังหวะฉุกเฉินนะครับสามารถกดกระโดดออกหลบออกมาได้นะครับหรือว่าจังหวะเราไม่เอานะครับเราอยากจะเปลี่ยนไปใช้ combo อย่างอื่นอะไรเงี้ยเออก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับเรากด ulti แล้วเรากระโดดออกมาได้เลยนะ เนื่องจากจะเป็นตัวละครนะครับที่จะไปอยู่ในตู้ถาวรนะนะทุกคนนะหมายความว่าเดี๋ยวเวลาอนาคตเดี๋ยวเราหลุด rate เราก็มีโอกาสได้ตีเซียนะครับเพราะฉะนั้นเราดูกลุ่มดาวไปด้วยเลยนะ ซี หนึ่ง นะครับอย่างที่บอกว่าเพิ่ม damage ดอกเบี้ยนะครับขึ้นมาให้มันเท่ากับ ดอกเบี้ยของนาฮิดะนะครับ ซี ศูนย์ นะนะเออแล้วก็ ตัวของ ulti นะครับก็จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะเออ หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับ ก็ประมาณนั้นไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่า มันก็ดูแบบ มีมี damage อะไรขึ้นมาบ้างนะครับแต่ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้ ulti นะนี่พี่บอกเลยนะครับถ้าไม่ใช่คนที่ปั้นเป็นสาย ดี พี เอส นะ ซี สอง นะครับอันนี้คือ C ที่ น่ามีนะครับสำหรับใครที่ main ตัวนี้เนี่ย ซี สอง นะครับจะทำให้วงนะครับยาวขึ้นนะครับกลายเป็น สิบแปด วินะซึ่งมันมี cooldown ยี่สิบ วินะครับถ้ามันเป็น สิบแปด วิเนี่ย มันจะเล่นได้ดีเลยนะเออมันจะเล่นได้ดีเลยนะครับส่วน ซี สี่ นะครับก็จะใช้เพิ่มพลังงานนะครับให้กับ ulti จะได้เต็มเร็วเท่านั้นเองนะส่วน ซี หก ก็คือนะครับเพิ่มความแรงคลิกนะครับเข้าไปอีก หกสิบ แล้วก็เพิ่มความยาวของ ulti เข้าไปอีกนะครับยิ่งเรากด Perfect ติดคลิกอะไรเงี้ยมันก็จะยาวขึ้นไปได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมีเพิ่ม cri rate ulti ให้ด้วยนะครับซึ่งนะครับถ้าใครมี ซี หก เนี่ยรู้สึกว่ามันจะต่อย ulti ได้ถึง สิบหก ครั้งนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับจะอยู่ราวๆเนี้ยไม่ต่ำกว่า สิบหก หรอกนะครับก็คือประมาณ สิบห้า ฮิตแล้วก็เตะอีกทีนึงเป็น สิบหก ฮิตอะไรแบบนี้นะ ทีนี้นะครับแนวทางการปั้นนะทุกคนนะเอออันดับแรกก็ ถ้าเป็นโอยเขาก็จะปั้นเป็น ดี พี เอส นะทุกคนนะเออพยายามทำให้มันตีแรงที่สุดอะไรแบบนี้นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะทุกคนนะดาบปาทูนะครับเออหรือว่าใครจะใส่แบบอ่ะแบ็คคลิปบ้างอะไรบ้างนะครับเดอะเบลไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าตีเซียเนี่ยเป็นตัวที่ใช้เล่นแบบทีมไม่มีโล่นะครับพี่บอกเลยทีมไม่มีโล่เพราะว่าอย่างอ่ากลุ่มดาวอย่างเงี้ยก็เห็นไหมเออดอกเบี้ยมันจะแรงก็ต่อเมื่อ อ่าเราไม่มีโล่อะคือเราต้องโดนตีก่อนดอกเบี้ยมันถึงจะแรงนะครับอาวุธประจำตัวของเขานะครับก็จะประมาณแบบว่าโดนตีแล้วแรงขึ้นอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย The Bell นะครับ ไม่มีประโยชน์หรอก The Bell มันจะสร้างโล่อะไรของเขาอะนะเออซึ่งเราไม่ชอบครับตีเซียไม่ชอบตีเซียชอบโดนกระทืบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ดาบประทูนะครับอันนี้สำหรับ ดี พี เอส นะเออแล้วก็ Artifact นะครับเราก็จะใส่แบบไฟสี่แบบนี้เลยนะครับเออเน้นความรุนร้อนแรงนะครับหรือบางคนเขาเล่นสาย recharge นะเขาเล่น burst ulti นะครับทุกคนครับเออเขา burst ulti เขาจะใส่ emblem สี่นะครับแล้วก็ recharge เยอะๆหน่อยนะครับเออเพื่อให้มัน ulti มันเต็มเร็วนะตีเซียเนี่ยเก็บพลังงานช้ามากพี่บอกเลยนะครับเพราะว่าพลังงานเนี่ยจะมาจากการที่เราทำดอกเปี้ยเนาะทุกคนนะแล้วเปี้ยหนึ่งมันได้แค่เมล็ดเดียวนะครับแต่ว่า ulti เขาใช้ตั้งเสร็จเจ็ดสิบนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช้ามากมันไม่เหมือนกับนาฮิดะนะครับ นาฮิดะใช้พลังงานแค่ห้าสิบนะทุกคนนะแต่ว่าดอกเบี้ยนาฮิดะเนี่ยสร้างเมล็ดได้สามเมล็ดนะครับทุกคนครับเออซึ่งดอกเบี้ยของเขาสองคนเนี่ยมันช้าเท่ากันนะแต่ว่าของตีเซียเนี่ยใช้ตั้งเจ็ดสิบนะครับแล้วเปี้ยออกมาสร้างเมล็ดได้แค่เอ่อสร้างอนุภาคอ่ะเออมันได้แค่เม็ดเดียวนะทุกคนนะซึ่งเพราะนั้น มันจะเต็มช้ามากครับถ้าเราไม่ได้แบบมีตัวมาเติมพลังงานให้นะหลายคนเขาก็เลยเล่น Emblem สี่นะครับแล้วก็อัด recharge เยอะๆนะครับแต่พี่บอกเลยว่า ตัวเนี้ยเนื่องจาก scale damage มันน้อยครับมันไม่ใช่ตัวที่ออกแบบมาให้เป็น ดี พี เอส นะเออไปฟาดอย่างนั้นอ่ะต่อให้เราใช้ของเยอะมากมายนะครับมันก็ <laughs> เออคือแบบบางคนก็ก็พูดว่าเออเอาของเซตที่ใส่อ่ะเออให้ตีเซียตีได้สองสามแสนอ่ะเอาไปใส่ให้เซียงหลิงอ่ะเซียงหลิงตีได้เจ็ดแปดแสนอะไรเงี้ยเออไปใส่หูเต๋าหูเต๋าตีได้ล้านห้าอะไรแบบเนี้ยมันก็ฟังดูเจ็บปวดนะแต่ว่าเราชอบแกเราโอยเราก็ปั้นได้ครับทุกคนครับใส่ไปเลยนะเออทุ่มเทเต็มที่ครับเพราะว่ามันเป็นตัวชอบเราใช่ไหมเออแต่ว่าวิธีการเล่นจริงๆอ่ะพี่จะบอกให้เลยว่าตัวนี้มันดีไซน์มาเป็นอย่างที่บอกครับมันคือโล่ซับนะครับทุกคนครับมันคือโล่ซับอืมถ้า ดี พี เอส เราไม่ใช่ตัวที่มีอ่า Hyper Armor อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นอ่าตัวเซียวตัว อ่าอายาโตะนะครับเออหรือว่าตัวอูเต๋าอะไรอย่างเงี้ย เออถ้าไม่ใช่ตัวอะไรพวกนี้นะครับเราก็แนะนำว่า มันต้องใช้ตัวโล่ซับสองตัวนะครับพี่บอกเลย ซึ่งในเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ ตัวที่มีอัลกอริทึมแบบเดียวกันกับตีเซียเนี่ย มันมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวของยูโกฮากินะครับ ก็คือตัวนี้นะทุกคนนะยูโกฮากินะครับ เวลาสร้างดาบน้ำนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น skill ธรรมดาหรือว่า skill ulti เนี่ย เออมันจะสามารถสร้างโล่ซับขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งปริมาณการซับนะครับทุกคนครับ รู้สึกมันคำนวณตามปริมาณของความเสียหายน้ำอะไรนี่แหละ มันก็จะอยู่ราวๆนี่แหละ สี่สิบห้าสิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวโล่เนี่ยของยูโกฮากิเนี่ยก็จะต้านทานนะครับ ทุกคนครับ หยุดชะงักนะครับ เออ หรือมี hyper armor เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ค่อนข้างเยอะนะครับ เออ ตัวตีเซียเองนะครับที่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราไม่นับเกาะทองเก้าวินะครับ ถ้ามาใช้ซ้อนกันกับของยูโกฮากิเนี่ย บอกเลยว่ายืนตีได้แน่นอนครับ ยืนตีได้แน่นอน แล้วก็พอบวกกับโล่ซับสองตัวเข้าไปนะทุกคนนะ เออตัวนี้ซับได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ มันก็ลดลงเหลือ ห้าสิบ แล้วใช่ไหม ตัวนั้นซับได้อีก ห้าสิบ ครับ มันก็เหลืออีก ยี่สิบห้า ทุกคน พอหารไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะโดนเบามากทุกคน เออ จากโดนทีละ สองหมื่น เงี้ย มันก็เหลือแค่แบบไม่กี่พันนะครับ มันทำให้ตัว ดี พี เอส เราแบบ ยืนตีได้ดีมากนะ ยืนตีได้ดีมาก แล้วก็ไอ้ตัวดอก ดอกเปี้ยเขาอะ เออ ด้วยความที่มันเปรี้ยช้าแล้วก็ไฟมันบางมากเนี่ย เวลาใช้จริงอ่ะ พี่ก็รู้สึกว่า เออ พอเอามาใช้จริงๆอ่ะ มันกลายเป็นข้อดีนะ เพราะว่ามันไม่ไปขัด combo Hyperbloom ครับ <laughs> เออ ด้วยความที่มันไม่ค่อยเปรี้ยเนี่ย แล้วเราใช้ combo Hyperbloom เข้าไปตีอ่ะ เออ มันเลยไม่มากวนทุกคน นานๆมันเปรี้ยทีนึงมันเลยไม่มากวนครับ แล้วมันก็เหมือนตอด damage ไปนะทุกคนนะ จุดไฟบ้าง เออ เพื่อให้แบบทำ overload บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย เออ พอไปใช้จริงแล้วมันดีนะ เออ เอาไปใช้กับทีมยูโกฮากินะครับ มันค่อนข้างดีเลยนะ จากข้อเสียที่คนบ่นกันนะนะ แต่ว่าพอเอามาเล่นจริงอ่ะ พี่ว่าเออ มัน มันกลายเป็นข้อดีเลยนะ เออ พี่เอาทีมตีเซียนะครับ แล้วก็เอาไรเดนนะครับ เออ ซึ่งมันเป็นตัวที่มี hyper armor ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในการกด ulti ใช่ไหม เออ เอาไปตีตัวของแมงป่องสยองขวัญนะนะทุกคนนะ เอาไปกับนาฮิดะครับ ก็คือแบบเราจัดสองตัวนะทุกคนนะที่ที่เป็น damage จ๋าๆเข้ากันเลยนะครับ ทุกคนครับ เอาไปด้วยกันเนี่ย เออ แล้วก็ไปตีแมงป่องสยองขวัญนะครับ แล้วก็มีแบบ hyper armor พร้อมโล่ซับพร้อมอ่ะ ไรเดนยืนตีแบบเลือดแบบลดแบบเหมือนไม่ลดอ่ะ เออ คือมันยืนได้แบบสบายๆเลยนะทุกคนนะ เออ คือตีแมงป่องสยองขวัญด้วยทีมเนี้ย ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีกับสิบวิเอง ซึ่งพี่ถือว่ามันแบบโหดมากนะ โหดมาก หรืออีกทีมหนึ่งนะครับ พี่เอาไปตีเมกุนะทุกคนนะ เออ พี่ก็เอาไปกับจีนนะครับทุกคนครับ ตีเซียเนี่ย มันมี hyper armor ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จีนก็มี hyper อ่า hyper armor ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการใช้ ulti เหมือนกันนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสองตัวที่วางวงซ้อนกันครับ เราจะสามารถ setting combo อะไรของเราอยู่กลางวงได้แบบ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลือดลดตายด้วย เพราะว่าจีนน่ะมัน heal ได้ใช่ไหมทุกคน เออ แล้วตีเซียก็รับ damage ได้ soft damage ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย combo เมกุเทงกิเนี่ยสามตัวพร้อมกันโดน สองหมื่นเนี่ย เราอยู่กลางวงสองวงนี้ซ้อนกันน่ะ ถือว่า chill มากนะครับ ถือว่า chill มากทุกคน พี่ก็สามารถเก็บสามดาวได้เลยนะ โดยการแบบใช้แค่ อ่าสองไฟสองลมนะครับ เออ ปั่นไฟวนๆไปแค่นั้นเองนะทุกคนนะ แล้วก็เอาคาซึฮะที่แบบไม่มีอัตราคลีพี่เพิ่งมารู้ว่าทีหลังนี่แหละว่าเล่นจบแล้วมาดูสถานะ ไม่มีอัตราคลีอะไรเลย เออ มีความชำนาญธาตุอยู่แบบเนี้ย เออสามร้อยหกสิบห้า งงมากว่าเอาไอตัวแบบนี้ไปตีไมกุเทงกิ แล้วเก็บ อ่าสามดาวครบมาได้ยังไงนะครับ งงมาก แต่มันทำได้อะนะ มันทำ มันทำไปแล้วครับทุกคนครับ เออ มันทำได้แล้วมันทำไปแล้ว แบบงงๆนะ ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ย ทุกคนพอวางวงซ้อนกันปุ๊บนะครับ ทุกคนครับ มันไม่มีการโดน จังหวะขัดจังหวะอะไรเลยนะ เราก็ปล่อย skill รัวๆไปเลยครับ ยืนแบบยืนฟรีอ่ะ ยืนแบบไร้สมองอ่ะ แค่กด skill รัวๆวนๆไปเท่านั้นอ่ะนะ เออ มันก็ มันก็ชนะเองอ่ะนะ เออ มันก็เลยแบบง่ายครับเนี่ย จริงๆแล้วหลายคนบอกว่ามันมันเอาตัวโล่อะเอามาทำไมอะไรเงี้ย บางคนไม่ชอบตัว sup อะแต่พี่บอกเลยว่าจงลี่อะพี่บอกเลยว่า จงลี่มันติด tier Abyss น่ะนะทุกคนนะ อยู่แบบ tier แบบ เขาเรียกว่า tier สูงสุดอะเออ ก็คือแบบกลุ่มสูงสุดอะกลุ่มที่แบบสุดยอดอะไรเงี้ย เออ มาตั้งแต่ patch แรกจน patch ทุกวันนี้มันก็ยังติดครับ เขาเอาหมาเหมืออะไรมา หมาดูดเลือดอะไรมา มันเขาคนก็ยังใช้จงลี่อยู่ดีอ่ะ เออ จนถึงทุกวันนี้อ่ะ เพราะอะไร เพราะว่าอัลกอริทึมมันโกงทุกคน เออ ตัวโล่อะแค่มันเราเอายัดลงไปอ่ะ เราก็ยืนตีสบายๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง damage อะไรเยอะแยะครับเนี่ย อย่างที่พี่บอกครับ คาซึฮะ ไม่มีอัตราคีไม่มีความทันธาตุไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย เอาไปปั่นๆ มันก็เก็บดาวได้นะ เออ แล้วบางคนเขาก็ชอบบอกว่า เอาใช้จงลี่ง่ายกว่า ใช้จงลี่ดีกว่า ก็เอบีสมันมีสองชั้นไง แล้วก็พี่ก็บ่นอยู่บ่อยๆว่า มันมีจงลี่ตัวเดียวอ่ะ ถ้ามันมีสองตัวนะมันจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ไงเขาก็ประทานมาให้แล้วนะครับทุกคนครับ จงลี่ตัวที่สองนะครับ เออ อาจจะแบบ โอเค มันไม่ดีเท่าจงลี่หรอก เพราะจงลี่มันโกงนะทุกคนนะ จงลี่มันเป็นตัวโกงครับ มันเป็นตู้เลทแล้วมันเป็นเทพอาคอนไง เออ มันก็แบบโกงนิดหน่อย เออ นี่ทั้งที่เป็นจงลี่เวอร์ชันสามนะ ถ้าเป็นจงลี่เวอร์ชันหนึ่งที่ที่แบบอยู่ในเซิร์ฟ test เนี่ยอันนั้นโกงกว่านี้อีกนะ เออ แต่ตีเซียเนี่ย ทำได้ขนาดเนี้ยพี่บอกเลยว่าคือดีมากแล้ว เออ ดีมากแล้ว มันไม่ดีตรงไหน เออ มันก็ดีมากแล้วนะ ในตำแหน่งหน้าที่ของการเป็นโล่นะครับ อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่า ซี ศูนย์ นะครับจะเล่นยังไงนะทุกคนนะอันนี้พี่แนะนำได้เลยนะครับอาวุธนะทุกคนนะ แนะนำว่าให้ใส่ดาบรี skill ครับเพื่อเราจะได้วางวงแบบ เออตลอดเวลาด้วยความที่มันมีนะครับทุกคนครับ cooldown อยู่ยี่สิบวิเนี่ย มันต้องพึ่งดาบนี้นะทุกคนนะดาบรี skill นะครับใครมีขัดห้านี่คือดีมากพี่บอกเลยว่ามีขัดห้าคือดีมาก ไม่ต้องห่วงเรื่อง damage ครับตัวนี้มันไม่มี damage อยู่แล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราแค่เน้นอย่างเดียวคือวางวงให้ถูกจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ดาบรี skill เนี่ย มันก็จะยากทุกคนเออแต่ถ้าเรามีดาบรี skill เราก็วางต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แต่ถ้าใครมี ซี สอง นะ นี่นะครับถ้าเป็นเอ่อ ซี สอง เนี่ย rotation มันจะยาวขึ้นเพราะว่ามันเป็นสิบแปดวิแล้วนะทุกคนนะเราก็ไม่ต้องใส่ดาบรี skill แล้วครับเออเราสามารถใส่เนี่ยดาบปลาทองก็ได้นะครับเออดาบแบ็คคิดหรือแล้วแต่ชอบนะทุกคนนะใส่เลนสแลชเชอร์ขัดห้าแบบนี้ก็ได้นะครับหรือดาบวินบลูมอันใหม่นะหรือที่แนะนำเลยนะครับก็คือดาบวูฟนะครับแต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่มีดาบวูฟเนาะ เพราะว่าปกติดาบวูฟนะครับเราจะไม่ได้ใส่ให้ตัว ดี พี เอส นะเราจะใส่ให้ตัว sup ครับอย่างตัวของโนเอลนะครับหรือว่าตัวของ โดริอะไรแบบเนี้ยนะทุกคนนะเพราะว่าดาบวูฟเวลามัน buff มัน buff ทั้งทีมครับทุกคนครับเออ เราก็จะไม่ใส่ให้ตัว ดี พี เอส หรอกนะครับ ดี พี เอส ก็ใส่แบบดาบปลาทูไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้แบบได้ off ข้างล่างนี่จากดาบปลาทูด้วยแล้วก็ได้จากดาบวูฟด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาบวูฟมัน buff buff ทั้งทีมไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ให้ตัวเอกเออประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือเลือกอาวุธนะครับเออถ้าใครมี ซี สอง ก็แบบดาบวูฟไปนะครับหรือไม่มีดาบวูฟก็ใส่เนี่ยปลาทูนะครับหรือว่าดาบวินบูมดาบกิจกรรมเลนสแลชเชอร์นะครับแบ็คคลิปอะไรก็ใส่ได้หมดแหละนะแต่ถ้าเป็น ซี ศูนย์ นะครับเออ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง เนี่ย ยังไงก็แนะนำว่าต้องเป็นดาบรี skill นะโอเคดาบผ่านไปนะครับต่อไป artifact นะครับว่าจะใส่เซตไหนดีนะ สำหรับใครที่จะเล่นเป็นโล่นะครับบางคนเขาก็เอาอึดเขาก็ใส่เลือดนะครับเออเซตใหม่ที่กำลังจะมาถึงอ่ะดูแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นฟาร์มไปเลยนะเออใส่แบบ recharge ก็ได้นะครับเออแต่จริงก็เอาจริงนะใส่อย่างเงี้ยก็ได้ครับเนี่ยเออเอาใส่ไฟสี่นะครับเพิ่ม damage ไปอย่างเงี้ยมันก็เล่นได้นะครับเพราะว่า เท่าที่พี่ดูอ่ะที่ที่พี่เล่นอ่ะพี่ยังไม่รู้ว่าเราจะเอาเลือดเยอะไปทำไมด้วยความที่ตัวมันไม่ได้มี damage แล้วเราก็เลยไม่ได้เอามันออกมายืนแท้งนะครับเพราะว่ามันไม่มี damage มันไม่ต้องออกมายืนแท้งนะทุกคนนะเออแล้วเราก็แทบจะไม่ต้องกด ulti มันเลยด้วยซ้ำไป ulti จะใช้กดเฉพาะจังหวะฉุกเฉินขัดจังหวะนะครับตัวอื่นมัน rotation ไม่ทันอะไรเงี้ยเอาตีเซียมากด ulti รอนะครับตัวอื่นมันติด cooldown อยู่อะไรเงี้ยเออมันก็จะได้นะครับแต่ว่า เอ่อในการเล่นเป็นเป็นเป็นโล่เนี่ย เราจะไม่ค่อยได้กด ulti เท่าไหร่นี่พี่บอกเลยครับ สมควรแล้วที่มันรีอ่ากินพลังงานเจ็ดสิบนะเออเพราะเราจะใช้แต่วงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลือดอ่ะ พี่ไม่เห็นพี่บอกเลยว่าพี่ไม่เห็นความสำคัญกับการเพิ่มเลือดนะ ใส่อย่างนี้ก็ได้ไฟสี่นะครับ เออ Emblem สี่นะครับ Noblesse สี่นะเออตัวที่เขาเอาให้มาเป็นตัว test นะครับเขาใส่ตัว Tenacity สี่นะครับ หรือว่าเซตเลือดสี่นะเพราะว่ามันเอาไว้ใช้ buff อ่า buff ทีมครับ พลังโจมตีทีมสี่นะ อืม ถ้าเราไม่เอา damage ตีเซียเลยเนี่ย เซตนี้ก็ถือว่าดีครับทุกคนครับ เออ ก็คือไม่ได้ damage หรอกนะทุกคนนะ แต่ว่าเพื่อนได้ครับเห็นไหมเออ เพราะว่ามันจะ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนครับทุกคนครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เท่ากับ Noblesse เลย แต่แต่ Noblesse เนี่ยเราต้องกด ulti ก่อนนะครับ เราต้องกด ulti แล้วกด cancel ออกมาเพื่อให้เพื่อนเพื่อนมาตีอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาเราเล่นตัวนี้เป็นตัวแบบเป็น ดี พี เอส เขาก็ใส่ Noblesse ได้เนาะ แต่ถ้าเราไม่ใช่เนี่ย เราก็ใส่ตัวนี้ดีกว่าครับ เออสี่ชิ้นนะทุกคนนะ เพื่อให้มัน buff ตัว ดี พี เอส เราขึ้นไปอีกครับ เออ ได้โล่ด้วย ได้ buff ด้วยนะทุกคนนะ อืม ตัวดอกเปรี้ยมันมาสามวิครับทุกคนครับ เออ ตัวเนี้ยมันก็สามวิเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นมันจะพอดีเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ดาบรี skill เข้าไปใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตลอดเวลาครับเพื่อนเราจะได้ buff พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดนะ ก็ถือว่าเป็นเซตที่เขาแนะนำมานะครับในตัว test อ่ะก็ถือคือถูกต้องแล้วสำหรับการเป็นตัวตีเซียนะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ เราจะเอา damage ด้วยเพิ่มก็บ้างก็ได้ครับ จะใส่เซตผสมก็ได้ ใส่ไฟสี่ก็ได้ หรือจะใส่เป็นเซต อี เอ็ม สี่ก็ได้นะ เออสำหรับใครที่จะเล่นแบบ อ่าให้มัน combo ได้นะครับ โอเค ทีนี้ option นะครับ option ก็ หมวกอัตรา cri นะครับถ้วยไฟนะครับ พื้นฐานมาตรฐานครับเอ่อนาฬิกาพลังโจมตีนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตมาตรฐานครับ เพื่อเพิ่ม damage ดอกเปรี้ยให้มันได้สูงที่สุดนะครับเออถึงมันจะเปรี้ยเบาก็ขอนิดนึงให้มันแรงที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้วกันอะไรประมาณแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ อืม อันนี้ก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองก็คือ อี เอ็ม ยาวครับ บวก อี เอ็ม ถ้วย อี เอ็ม นาฬิกา อี เอ็ม ไปเลยครับ ลาก อี เอ็ม ยาวนะทุกคนนะ ถึงแม้ว่าตัวเนี่ย มันจะดอกเปี้ยนานๆมันเปรี้ยทีก็ตามครับ เออเบอร์เจียนเอาไปใช้แบบหวังผลแบบโทมะไม่ได้นะครับ แต่ว่า เออเวลามันไปขัดจังหวะไปติดแบบ overload อะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย มันก็จะได้แรงขึ้นมาหน่อยนึงทุกคน เอออย่าจากแบบ overload ทีละสามสี่พันอะไรเงี้ย ให้มันขึ้นไปเป็น overload หมื่นห้าอะไรแบบเนี้ย เออ มันก็จะแบบ เออ มันอาจจะได้ damage มากกว่าการไปเพิ่ม cri อีกนะ เออแต่จริงๆแล้วคือปั้นแบบไหนก็ได้ครับ ผลประสิทธิภาพที่เอามาใช้จริงอ่ะจะไม่ค่อยต่างกันหรอกพี่บอกเลยเออไม่ค่อยต่างกันหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบบใส่เซตไฟสี่แบบนี้นะครับเราก็ใส่แบบนี้แหละหมวกอัตราคลิถ้วยไฟนาฬิกาโจมตีแบบนี้นะครับเออแต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็น อี เอ็ม ยาวนะครับเราก็เป็นหมวกเป็นเซต อี เอ็ม ครับเป็น อี เอ็ม ผสมก็ได้อย่างเงี้ย Wonder สองอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบมี Paradise Lost สองอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเซตฟาโลแบบนี้ก็ได้ครับเออ Gilded Dream นะครับสองชิ้นอะไรแบบเนี้ยอืมหรือสี่ชิ้นไปเลยก็ได้ครับแล้วแต่ความขยันฟาร์มนะเออแบบนี้ก็ได้หมดครับอืมแบบเต็มๆเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ